วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 ช่วงนี้ก็อยู่ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปีโดยสมมุติทางพระพุทธศาสนาในไทยก็ใช้ปี 2567 ต่อไปถึงปี 2568 ปีทางสมมุติทางคริสตศาสนาก็ใช้ปี 2024 ต่อไปหาปี 2525 ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เนี่ย สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม มีโจทย์ที่เป็นธรรมะสอนเราเนี่ย ให้เราได้เรียนรู้เนี่ย เยอะมากๆเลย แต่ไม่แน่ใจว่าพวกเราเนี่ยเราจะมองเห็น เราจะรู้ เราจะมองเห็นในส่วนที่เป็นธรรมะที่สอนเราหรือเปล่าหรือไม่นะ เช่นมองในส่วนของในความเป็นสมมุติบัญญัติ เขาสมมุติว่า1วัน 7 วันเป็น1สัปดาห์ 4 สัปดาห์เป็น1เดือน 12 เดือนเป็น1ปีเขาก็สมมุติขึ้นมา แล้วก่อนหน้าระบบปฏิทินล่ะ ก่อนหน้าที่มนุษย์จะคิดค้นระบบปฏิทิน การเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวนั้นมันก็มีอยู่ แต่ว่าเขายังไม่ได้เรียกตามสมมุติว่านี้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี พอเราสร้างสมมุติขึ้นมาแล้ว เราก็ไปใช้ประโยชน์จากสมมุติว่าเราจะต้องมาทำงาน วันจันทร์ถึงศุกร์เราจะต้องหยุดงานวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เลยไปคิดว่าตัวสมมุตินี้เนี่ย มันเป็นจริงเป็นจัง มันเป็นของจริง มันเป็นจริงเป็นจัง มันมีอยู่จริง ในนี้ตัวสมมุติของเวลานะ มันยังมีตัวสมมุติของสิ่งอื่นๆอีกในโลกนี้นะ ที่เราใช้มันจนนานจนเราคิดว่ามันมีจริงจัง เช่น หัวโขน เช่นตำแหน่ง อย่างนี้ก็เป็นสมมุติ หรือเช่นชื่อของเราเนี่ยก็เป็นสมมุติ เกิดมาเขาก็แล้วแต่จะตั้งชื่อนะไปแจ้งเกิดเขาก็ตั้งชื่อให้เพราะๆสวยๆนะ บางทีก็เปลี่ยนชื่อได้นะ เปลี่ยนสมมุติได้ คราวนี้ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ มันก็มีเรื่องของสมมุติให้เรามาเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นสมมุติ เนี่ยแต่ว่าคนเราเนี่ย เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์บ้างเช่นกลับไป อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกลับไปเจอกัน เจอคนในครอบครัวหรือว่า เป็นวันหยุดกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ก็ใช้สมมุติให้เกิดประโยชน์ แต่การใช้สมมุติให้มันเกิดโทษก็มีนะเช่น ไปทำอะไรที่ไม่ดีนะหรือแม้กระทั่งไปกินเหล้าเมายาดื่มสุรายาเมา แม้ว่ามันจะเป็นตัวของเรา เราคิดว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เป็นเงินของเราเป็นตัวของเราที่เราคิดว่า ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แต่จริงๆแล้วคือตัวเรานั่นแหละเดือดร้อน ตัวเรา มีสติที่น้อยลงไป ทำให้ตัวเรามีสติสัมปชัญญะ ที่น้อยลงไป จากที่เป็นผู้ที่มีสติดีเต็มเปี่ยม มีสติน้อยลงไปก็ทำให้เกิดความประมาทพลาดพลั้งพลั้งเผลอนะ ดังจะเห็นได้ว่าปีก่อนๆอาตมาภาพก็มักจะเคยบอกว่า ในช่วงเทศกาลต่างๆ ที่เราคิดว่าเป็นเทศกาลของความสุข แต่ว่ากลับมี สถิติ อุบัติเหตุเยอะมากกว่าปกติ มากกว่าเวลาปกติ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่ ในช่วงนี้ตามท้องถนนก็มีตั้งเต็นท์7 วันอันตราย นี่แสดงให้เห็นได้ว่านะ ความประมาทบนท้องถนนนะส่วนหนึ่ง ก็มาจากการดื่ม บางครั้งนะเราไม่ประมาท แต่คนอื่นประมาทเราก็เดือดร้อน เหมือนคำพูดที่บอกว่าเสือกินเราแม้นเราไม่กินเสือ เราไม่ได้ดื่ม เราไม่ได้ประมาทแต่คนอื่นดื่มคนอื่นประมาท ก็อันตราย ดังนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปในที่ที่มีความเสี่ยง ที่ที่มีปริมาณคนที่สติอ่อนรวมกันอยู่เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือการสังสรรค์ต่างๆแต่ว่าอย่างสวดมนต์ข้ามปีอย่างนี้ไม่มีใคร ทะเลาะเบาะแว้งกันฆ่ากันตายในการสวดมนต์ข้ามปีชนกันตายในการสวดมนต์ข้ามปีไม่มี เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วก็มีแต่คนที่มีสติดีนะ มาสวดมนต์ข้ามปี นั้นก็ถ้าเลือกได้ก็เลือกนะ แล้วก็เคยบอกว่าถ้า มีเทศกาล แล้วมันเกิดผลเสียอย่างนั้น ไม่ต้องมีหรอก ถ้าเรามีสมมุติแล้วเราเอาสมมุติไปใช้ ในทางที่จะเกิดผลเสียอย่างนั้น ไม่ต้องมีนะ สู้ไม่ต้องมีเทศกาลซะดีกว่าอยู่ปกติโดยทั่วๆไปซะดีกว่า แต่พอมีสมมุติแล้วไปหลงสมมุติ แล้วก็ใช้สมมุติในทางที่ไม่ดีแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนผู้อื่นเดือดร้อนอันเนี้ย ไม่ต้องมีซะดีกว่า นี่คือในเรื่องของสมมุติ คนใช้สมมุติ แล้วก็คนหลงสมมุติ เหมือนกับ การสรรเสริญเหมือนกัน การสรรเสริญการให้ ยศให้ตำแหน่ง มันก็เป็นมีส่วนที่ เรานำเสนออะไร หรือเขาเห็นอะไรในเรา หรือเขาตั้งใจจะเห็นอะไรในเรา หรือเรานำเสนออะไรให้เขาเห็น ก็เกิดเป็นการสรรเสริญหรือเกิดกลายเป็นการยกย่อง หรือเกิดเป็นยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆขึ้นมา มันก็เป็นสมมุติอีกมุมหนึ่งไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว คนนั้นหรือตัวเรา เป็นคนดีจริงหรือเป็นคนไม่ดีจริงแต่เรานำเสนอให้คนเขาเห็น ในสิ่งที่ ปรารถนาให้เขาตั้งค่าสมมุติให้เราว่า เป็นสิ่งที่ดี นี่ก็เป็นธรรมะ สอนได้อีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือว่า เรื่องของ ผัสสะ ผัสสะก็ทำให้เกิด ธรรมารมณ์ ในใจตามมา ความรู้สึก ในทางอารมณ์ธรรมารมณ์ในใจตามมา เช่น อากาศโดยปกติแล้วอากาศมัน ไม่ได้หนาวเย็น พอ โลกเราเนี่ยมันโคจรห่างออกไปจากดวงอาทิตย์ มันก็เกิดบรรยากาศที่มัน หนาวเย็นขึ้นมา เราก็เลยคิดว่ามันเป็นระยะเวลาที่พิเศษ เป็นสถานการณ์ที่พิเศษ ช่วงเวลาที่พิเศษ ทั้งๆที่มันก็คือ โลกมันโคจรห่างจากดวงอาทิตย์ออกไป มันก็เลยมีอากาศหนาวเย็นช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเขาก็สมมุติว่ามันเป็นปีใหม่ ปีใหม่สากลก็วันหนึ่งปีใหม่ไทยก็วันหนึ่ง ปีใหม่จีนก็วันหนึ่งไม่ตรงกัน อันนี้ก็ให้เห็นว่ามันก็เป็นสมมุติอีก
ต่อน้ำขวดนึงแล้วผ้า
คราวนี้อาตมาภาพเคย ไปธุดงค์ ไปที่โคราช เราก็คิดว่าเราไปในป่า ไกลแล้วนะตรงนั้น เป็นอำเภอคอนบุรี นะเป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำที่อำเภอคอนบุรี เราอยู่ฝั่งนี้ของลำห้วย แล้วฝั่งตรงข้ามของลำห้วย ก็เป็นฐานปฏิบัติการของ กรมป่าไม้ ได้เปิดธรรมะของหลวงตามหาบัวฟังในช่วงปีใหม่ ท่านก็เทศถึงว่า ปีใหม่ มันก็เป็นแค่มืดกับแจ้งมืดกับแจ้งไม่ได้มีวิเศษวิโสอะไร วันเดือนปีที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็มีแต่กลางวันกลางคืนที่มันเปลี่ยนแปลงไป ภาษาธรรมดาก็ต้องบอกว่ากลางวันกลางคืน แต่ท่านใช้ภาษาของคนในสมัย ก่อน คนสูงวัยท่านก็ใช้คำว่า มันก็มีแต่มืดกับแจ้งมืดกับแจ้ง ไม่มีอะไรที่มันวิเศษวิโสอะไร ก็เดินจงกรมปฏิบัติธรรมอยู่ที่ชายป่านั้น ปรากฏว่าที่ฐานปฏิบัติการของ กรมป่าไม้นั้นมีเด็กๆ นักศึกษา มา ตั้งแคมป์ แล้วก็พวก เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ดูแลเด็กๆก็นิมนต์ให้ไปเทศ เด็กๆก็ น่าจะปรารถนาที่จะฟังว่า ปีใหม่อยากจะฟังคำอวยพร ให้ นู่นนี่นั่น แต่ปรากฏว่าพอเอาธรรมะของหลวงตามหาบัวไปให้ข้อคิดเขา เราก็รู้สึกว่าเขาก็แปลกใจ แปลกใจว่าทำไมถึง กลับกลายเป็นว่าปีใหม่มันไม่ใช่วันพิเศษล่ะ ปีใหม่ทำไมมันเป็นวันธรรมดาล่ะมันก็เป็นวันที่ มืดกับแจ้งมืดกับแจ้งเหมือนกับทุกวันไม่ใช่วันพิเศษล่ะ ก็เป็นเรื่องที่ คนในโลกนี้ ก็คิดไม่เหมือนกันกับ คนที่อยู่เหนือโลก คนในโลกคิดไม่เหมือนกับคนที่อยู่เหนือโลก ธรรมดานะ คนในโลกก็สมมติว่าโลกนี้โลกโลโกโลกก็คือหมู่คน คนที่อยู่เหนือโลกแล้วหรือคนที่ปฏิบัติอยู่เหนือโลกอยู่ ก็คิดอีกแบบหนึ่ง คนที่อยู่ในโลกก็ ในโลกธรรม ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ก็หวั่นไหว คนที่อยู่เหนือโลกก็ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม จะได้ลาภหรือจะเสื่อมลาภ จะได้ยศหรือจะเสื่อมยศจะได้สรรเสริญหรือได้นินทา จะได้สุขหรือได้ทุกข์ ท่านอยู่เหนือโลกแล้ว เหมือนคนอยู่ในโลกก็ หมุนไปตาม ลูกโลกกลมๆมีมืดมีสว่าง มนุษย์อวกาศที่อยู่เหนือโลกก็ ไม่ได้หมุนไปตามโลกกลมๆไม่มีมืดไม่มีสว่างกลางวันกลางคืน มีแต่แล้วแต่ว่าแสงของ ดวงดาวดวงอาทิตย์อะไรจะส่องมายังไง ลอยอยู่ ยิ่งถ้าลอยอยู่ในวงโคจรใดวงโคจรหนึ่งก็อีกแบบหนึ่ง เรื่องผัสสะที่เข้ามากระทบอันนี้เนี่ย เคยเทศในหลายๆปีนะ เวลาคนให้ของขวัญมาสักกล่องหนึ่งแล้วก็ดีใจเด็กน้อยนะ ดีใจ แล้วใจมันก็มีความลุ้นว่าในกล่องนั้นมันจะมีอะไร นะลุ้นว่าในกล่อง นี้จะมีอะไร ยิ่งมีคนมาห้อมล้อมแวดล้อมก็ดีใจเพราะว่าได้รับความสำคัญ ว่าวันนี้เรา ได้ความรัก เปิดกล่องออกมา ตาก็เห็นรูป ใจก็ปรุงแต่งสิ่งที่อยากได้ หรือสิ่งที่ไม่อยากได้ แล้วก็ได้รับความ รักแวดล้อม ได้ความสำคัญ หรือแม้กระทั่งตอนที่จะเป่าเทียนวันเกิดอย่างนี้ ใจมันก็มีความรุ่นนะมีคนแวดล้อม มีคนปรารถนาดีให้กันกับเรา เราเป่าเทียนวันเกิดไปมันก็มีความดีใจ ไอ้ความดีใจนั้นมันไม่ใช่พรไม่ใช่อะไรที่วิเศษหรอก เวลาเป่าเทียนวันเกิดหรือว่าเวลา เปิด กล่องของขวัญนะ มันเป็นสิ่งที่ใจเรานะมันปรุงขึ้นมาเองว่าเรามีความสุข สุขเพราะมันมีเทียนวันเกิดได้เป่า ได้อธิษฐาน สุขเพราะได้เปิดได้ลุ้นของที่เปิดขึ้นมาแล้วก็มีความสมหวัง เล็กๆตรงนั้น จริงๆถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราจะเห็นเลยว่าใจเราเนี่ย มันปรุงไปเองทั้งนั้นเลย ใจเรามันปรุงไปเองทั้งนั้นเลย ของสิ่งนั้น มันก็ยังอยู่ของมันอย่างนั้นแหละ แต่ว่าใจเราเนี่ย ไปสุขไปทุกข์กับมันเอง เหมือนเราไปเยี่ยมคนป่วยสักคนหนึ่งนะ คนป่วยคนนี้นี่ ก็มี ลูกหลานหลายคน แต่เชื่อไหมว่า ลูกหลานแต่ละคนก็รู้สึกกับคนป่วยไม่เท่ากัน คนที่ผูกพันมาก ก็รู้สึกรัก คุณแม่มาก คนที่ผูกพันน้อยก็รู้สึกรัก คุณแม่น้อยนะ แต่คนป่วยก็คือคนป่วย ปริมาณความป่วยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงตาม ปริมาณความรักนะ ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องกำลังใจ หรือการดูแลรักษานะ อันนี้พูดถึงเรื่อง ภายในจิตใจ หรือว่านะคนที่ เรามีความผูกพันนี้เนี่ย นะเราก็มีความ ปรุงแต่ง บางครั้งก็ปรุงแต่งไปในอดีต ความรักความผูกพันมาที่มาในอดีตก็คือความกตัญญูนั่นแหละ ความกตัญญูความปรารถนาดีอยากจะให้เขาหายนั่นแหละ แล้วก็ปรุงแต่งไปในอนาคตว่า เขา ถ้าเขาไม่อยู่แล้ว เราก็คงจะโหวงก็คงจะ ไม่ได้เจอกันแล้ว ช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เจอกันร่วมกันเนี่ยก็อยากจะใช้เวลานี้ให้นานที่สุดมากที่สุด แต่ถ้าในบรรดาลูก5 คนนี้ถ้าเกิดว่าไม่คนไหนไม่ได้คิด มันก็ไม่มีความอาวรณ์ ความกตัญญูเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง ความระลึกนึกถึงคุณท่านส่วนหนึ่ง การตอบแทนคุณท่าน อันนี้ส่วนหนึ่ง แต่ลึกลงไปใน มากกว่านั้นเนี่ยเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย จะเห็นอารมณ์ของความ ห่วงหาอาวรณ์ หรือแม้กระทั่งถ้าสมมติคนป่วยคนนี้เนี่ยล่วงลับดับชีพไปแล้วนะ เป็น ร่างกายเป็น ถูกทิ้งไปแล้วเป็นศพอยู่ในโลงตั้งอยู่ คนที่มาเยี่ยมศพเนี่ย100 คนเนี่ย ก็มีความโศก ไม่เท่ากัน คนที่เป็นลูกก็ โศกมากหน่อย ในบรรดาลูก5 คนนี้ใครผูกพันมาก ก็โศกมากหน่อย บางทีบางคนน้อยใจว่าพ่อแม่ไม่รักก็อาจ จะคิดอีกแบบหนึ่ง อาจจะมีความโศกไหมก็มีแต่อาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจไปด้วยอาจจะโศกน้อยก็ไม่ทราบ แต่ทำไมปริมาณมันไม่เท่ากัน ทั้งนั้นที่ร่างที่อยู่ในโรงร่างเดียวกัน โรงเดียวกันร่างเดียวกัน ถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขามีเรื่องของตัวแปร ตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุม ก็ในเมื่อ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเป็นสิ่งเดียวกันแล้วอะไรมันเป็นตัวแปรที่ทำให้ผล แห่งความสุขมันไม่เท่ากัน ความปรุงแต่งในจิตนั่นแหละ ความปรุงแต่งในจิตที่มันไม่เท่ากัน มันเป็นเรื่องของ ความคิดจินตนาการความผูกพัน อะไรต่างๆมันก็เลยให้ผลออกมาไม่เท่ากัน แต่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ยิ่งกตัญญูเยอะยิ่งต้องโศกเยอะไม่ใช่นะ เราอย่าไปบอกว่าอ๋อลูกคนนี้ แม่ตายแล้วไม่ร้องไห้แสดงว่าไม่กตัญญูไม่ใช่นะ บางคนเขาอาจจะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความคิด ควบคุมอารมณ์ ในใจได้มากนะ ลองไปถามพระอริยเจ้าว่า เวลาที่ โยมพ่อโยมแม่ เสีย แล้วมีความโศกไหม ถ้าท่านไม่มีความโศกไม่ได้หมายความว่า ท่านเป็นลูกอกตัญญูนะไม่ใช่ ในประวัติครูบาอาจารย์บางองค์บางท่าน เวลาที่ พ่อแม่ เสียบางทีท่านก็ไม่ได้ไปเผาก็มีท่านถือว่า ท่านดูแลท่านให้ธรรมะในตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ดีแล้ว ตอนตายนั่นก็ ไม่เป็นผลอะไรแล้วเป็นแต่ร่างที่ทิ้งไว้แล้ว นะบางองค์บางท่านนั่นก็ ดูแลตอนมีชีวิตอยู่ตอนตายท่านก็ไม่สนไปธุดงค์เลยท่านถือว่า ตอนตายก็ไม่มีผลอะไรมีผลตอนมีชีวิตอยู่ได้ไปให้ธรรมะแล้วอะไรแล้ว ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ย ในสิ่งหนึ่งเนี่ยคนพอไปคิด ไปสัมผัสสัมพันธ์แล้วก็ ไปปรุงแต่ง ก็มีความชอบความไม่ชอบต่างกันนะ เหมือนที่เคยพูดอยู่เสมอคนที่มานั่งสมาธิที่ศาลานี้ พอได้ยินเสียงกระดิ่ง ก็ชอบ ว่าเสียงกระดิ่งมันเพราะ แต่ว่ากระดิ่งมันไม่ได้มีเจตนาให้เราชอบมันหรือว่าไม่ชอบมันเลย กระดิ่งมันไม่มีจิตใจ คนได้ยินเสียงสุนัขเห่าก็ไม่ชอบ แต่ว่าสุนัขเห่ามันก็ไม่ได้มีเจตนาให้เราชอบหรือไม่ชอบ คนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านก็ไม่ชอบ ทั้งที่มอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ได้มีเจตนาให้เรานะชอบ หรือไม่ชอบ ดังนั้นเนี่ย ความตายโลงศพที่ตั้งอยู่ข้างหน้า เขาก็ไม่ได้มีเจตนาให้เราชอบ หรือไม่ชอบ ให้เราเนี่ยไปชอบหรือไม่ชอบเอง เราไปผูกไปพันเองใจเรามันไปส่งไปปรุงแต่งเองทั้งนั้น ก็เลยเกิดความอาลัยอาวรณ์ ไม่ชอบที่จะเห็นความพลัดพราก ทั้งนั้นที่มันเป็นธรรมะ ธรรมะเป็นของกลางๆเหมือนกระดิ่งอย่างเงี้ยมันก็เป็นของกลางๆเราไปชอบมันเอง เสียงสุนัขเห่ามันก็เป็นของกลางๆเราไปชอบมันเอง ดอกไม้สีสวยๆมันก็เป็นสีหนึ่ง ในตารางสีในธรรมชาติ แต่เราไปชอบสีนี้ไม่ชอบสีนี้ บางคนเอาสมมุติไปใส่ฉันเกิดวันอังคารฉันชอบสีชมพู ฉันเกิดวันเสาร์ฉันชอบสีม่วง นี่ ยิ่งไปปรุงแต่งมัน ก็ยิ่งไปสร้างความยึดถืออุปทานมัน ดังนั้นปีใหม่ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมก็เห็นว่ามันก็เป็นธรรมะเป็นธรรมชาติ มันเป็นของกลางๆ มันไม่ได้ปรารถนาให้เราชอบ หรือไม่ชอบมันเลย คนไปปรุงแต่งเอง ไปสร้างสมมุติ ยิ่งได้ขายของได้มีกิจกรรมอื่นๆ ก็เพิ่มความสำคัญของสมมุติ แต่ว่าใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ไหมใช้เป็นประโยชน์ได้ อย่างที่บอกไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ได้ ไปเจอบุคคลที่เป็นที่รักไปเจอคนญาติที่เจ็บไข้ได้ป่วย ใช้วันหยุดนี้ให้เป็นประโยชน์ หรือว่าการสวดมนต์ข้ามปีนี้หมายความว่าได้ฝึกได้ฝืน ฝึกต่อสู้กับความง่วง ฝืนกิเลสความอยากนอน นะ บางทีนั่งสมาธิ5 นาที10 นาที ครึ่งชั่วโมงก็ว่าเราเก่งแล้ว ก็ลองนั่ง สู้กับ ลมหนาว สู้กับความง่วงต่างๆเหล่านี้ บางทีอาจจะมีความคิดว่า พอนั่งไปถึงเที่ยงคืน หรือสวดไปถึงเที่ยงคืน ก็จะอธิษฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษ ไม่มีเทวดาอะไรที่มา จะเสก พรพิเศษให้เราได้นะตอนเที่ยงคืนนะ ตอนเที่ยงคืนมันก็เป็นเวลาของสมมุติ ไม่มีเทพไม่มีเทวดาอะไรจะเสก ความสำเร็จ ความพิเศษให้เราได้ในตอนเที่ยงคืน มีแต่การกระทำของเรานะ การกระทำที่เราหัดฝึกหัดฝืน หัดเจริญสติ หัดรู้ว่าอันนี้กาย อันนี้ใจ หัดมีสติอยู่ในกายให้ต่อเนื่อง มีสติอยู่ในใจ ให้ได้ให้ต่อเนื่อง หัดมีสติให้อยู่กับตัวรู้ให้ต่อเนื่อง มีสติอยู่ในกาย มีสติอยู่ในเวทนา มีสติอยู่ในจิตมีสติอยู่ในธรรม ให้ต่อเนื่อง ความสำเร็จเนี่ยเป็นความสำเร็จในการ ฝึกหัด ชนะ วัฏฏะสงสารในใจ ไม่ใช่ความสำเร็จที่ จะปรารถนาเทวดาอารักษ์ดลบันดาลทรัพย์สินสลึงคาร ทางโลก ความสำเร็จในทางโลกมันยังเป็นความสำเร็จที่ยังคล้องอยู่ในความทุกข์ เป็นความสำเร็จที่ยังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะ เป็นความสำเร็จที่เราก็ปรารถนามาน่ะ กี่ภพกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ เป็นสิ่งที่บางครั้งมันก็หลอกเรา ทุกปี ก็คิดเช่นนั้นทุกปี คิดแบบเดียวกันทุกปี และมันก็วนซ้ำเดิมทุกปีมันเป็นวัฏฏะ แต่ความสำเร็จจากการปฏิบัติธรรม ที่เรียนรู้ ที่แยกแยะ ได้ว่านี้เป็นกายแยกแยะได้ว่านี้เป็นเวทนา แยกแยะได้ว่าอันนี้เป็นจิต แยกแยะได้ว่าอันนี้เป็นธรรมะ เช่นความดับความสละคืน แยกแยะได้ว่าอันนี้เป็นสมมุติ อันนี้เป็นสัจธรรม แยกแยะได้ว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นใจที่ไปปรุง ในธรรมชาติในสัจธรรม แยกแยะได้ว่า ความปรุงแต่งมันทำให้เกิดสุขทุกข์แบบนี้ แล้วก็แยกแยะได้ว่าเมื่อเราไม่ปรุงแต่ง เราไม่ปรุงแต่งไปตามสมมุติไปตามสัจธรรมความสลัดความคืนความดับ ความบริสุทธิ์ของจิตเราเนี่ย มันเป็นแบบนี้ นี่เป็นความสำเร็จในการอยู่เหนือวัฏฏะ หรือท่านอาจจะเรียกว่าวิวัฏฏะ วิวัฏฏะก็ตรงข้ามกับวัฏฏะ เหมือนสังขารความปรุงแต่ง ก็มีตรงข้ามก็คือวิสังขาร การตรงข้ามกัน นี่ก็เป็น ธรรมะที่เราจะได้เห็น ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในเมื่อเราเป็นชาวพุทธ พุทธะก็แปลว่าผู้ตื่นรู้เป็นลูกพระพุทธเจ้า ก็อยู่กับสมมุติ ก็ให้เข้าใจสมมุติ ถ้าเราเป็นผู้รู้ ก็จะไม่เป็นผู้หลง แต่ถ้าเราเป็นผู้หลงเราก็จะไม่เป็นผู้รู้ ก็เลือกเอา วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็วันนี้มีการทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศให้กับ คุณพ่อทองไวยคูนา เสียชีวิตมาอายุ79ปีแล้วก็คุณแม่อุดมผลเกิดอายุ75ปี ก็ขอให้ท่าน อยู่ในภพภูมิใดก็ขอให้ได้รับพลานิสงส์ที่บุตรธิดาทำบุญอุทิศให้คุณพ่อทองกับคุณแม่อุดม ถ้าท่านมีทุกข์ก็ปรารถนาให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุขก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับพวกเราทุกท่านในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ให้ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ให้ใช้เทศกาลนี้ ให้เกิดความฉลาดทางด้านจิตวิญญาณของเรายิ่งยิ่งขึ้นไปนะ เอาเจริญพร